สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาดูต้นองุ่น ที่ผมทำการ ปลูกมาขึ้นมาใหม่นะครับ โดยได้กิ่งพันธุ์จากการตอนกิ่งนะครับ ผมนำมาลงดินได้ ประมาณ สองถึงสาม วันแล้วนะครับ ผมจะเลี้ยงรูปทรงแบบตัว แอล คว่ำนะครับ เป็นทรง ตัว แอล คว่ำ ผมจะทำการ ดัดให้ไปตามเส้นลวดนี้นะครับ ให้กิ่งอาร์มเขาไปตามเส้นลวดนี้นะครับ แล้วก็จะเลี้ยงกิ่ง เคนเขาขึ้นมานะครับ โดยการใช้เชือก ผูกไปตามกิ่งเคนที่เขาเกิดขึ้นนะครับ ก็จะเลี้ยงไปตามเส้นลวดที่ผมได้เดินไว้นะครับ นี่เป็นต้นพันธุ์องุ่นที่ผม ตอนกิ่งไว้นะครับ เป็นพันธุ์ชัยมัดแคทนะครับ ผมต้องการลงดินได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ เขาก็เริ่มมียอดอ่อนๆแตกขึ้นมาแล้วนะครับ ผมได้ลงไว้ประมาณ สองถึงสาม ต้นนะครับ อันนี้ก็ ลงช้ากว่าประมาณ สอง วันนะครับ อันนี้เพิ่งจะเริ่มได้ทำการลง ไว้กับ พื้นดินในการปลูกนะครับ ลงดินนะครับ นี่เป็นต้นพันธุ์ชัยมัดแคททั้งหมดนะครับ ผมก็จะทำการเลี้ยงแบบตัว แอล คว่ำนะครับ โดยการเดิน ลวด ไปทางเดียวนะครับ เพื่อจะเลี้ยงกิ่งอาร์มเขาไปตามเส้นลวดนี้นะครับ แล้วเราก็จะให้รอให้เขาแตกยอดอ่อนขึ้นมา เพื่อจะเลี้ยงเป็นกิ่งเคนไปนะครับ ก็กะไว้ว่าต้นละประมาณ ยี่สิบ กิ่งขึ้นนะครับ เพื่อจะได้มี ต้นพันธุ์และ ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนต้นนี้ผมก็ลงไว้ก่อนนะครับ เข้าประมาณ เป็นเดือนขึ้นนะครับ แต่เนื่องจาก ยอดเขาเกิดโรคแอนแทรกนะครับ ผมได้ทำการเบรกยอดเข้าไป ตอนนี้ยอดเขาได้แตกขึ้นมาใหม่นะครับ เพิ่งจะเดินขึ้นเส้นลวดนะครับ กิ่งเขาก็เริ่มมีการแตกออกมาแล้วครับ กิ่งเป็นกิ่งเคนนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ กิ่งแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเดินไปตามเส้นลวดนี้นะครับ เพื่อเลี้ยง กิ่งอาร์มเข้าไป แล้วก็ไว้กิ่งเคนนะครับ ให้มีปริมาณต่อต้นประมาณสัก ยี่สิบถึงสี่สิบ กิ่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมก็จะเลี้ยงต้นไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงหน้าฝนนี้เขาก็จะเจริญเติบโตและแตกยอดได้ดีนะครับสำหรับกิ่งพันธุ์องุ่นที่เราลงไว้นะครับ นี้ผมก็พามาดูการ ปลูกองุ่นในการตอนกิ่งนะครับ อันนี้ผมได้ทำการตอนกิ่ง เพราะว่า กิ่งป่าของผมนั้นยังไม่พร้อมที่จะ ตอนนะครับ ผมเพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับสำหรับ กิ่งตอน กิ่งองุ่นอ่าตอป่าที่ผมได้เพาะเลี้ยงไว้นะครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ใหม่นะครับ ที่ผมได้ทำการลงดิน ไว้ได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ส่วนต้นพันธุ์ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ทำการเบรกยอดเขาไว้เกือบทุกยอดนะครับ เผื่อเขาจะมี ตาและช่อดอก เกิดออกมานะครับ เพราะว่าตาเขาค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะครับ ผมสะสมอาหารมาเรื่อยๆนะครับสำหรับต้นองุ่นต้นนี้ ก็ เข้าหลายเดือนแล้วนะครับ ประมาณ อย่างต่ำก็ ห้าหก เดือนแล้วนะครับ กิ่งเขาก็แตกออกมา ดีเลยครับ ผมได้ทำการเบรกยอดเขาไว้นะครับ เกือบทุกกิ่งนะครับ เผื่อว่าเขาจะมีผลผลิตออกมา เพราะช่วงนี้เป็นหน้าฝนผมก็ไม่ได้ตัดพุนกิ่งนะครับ ผมใช้การเบรกยอดนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงต่อโรค หลายอย่างที่จะเกิดในช่วงหน้าฝนนี้นะครับ ผมก็ทำการเบรกยอดเขาไว้เฉยๆนะครับ ครับ เกือบทุกกิ่งนะครับ กิ่งเขาแตกออกมาเยอะเลยครับ ประมาณห้าเพราะว่าเป็นต้น พันธุ์ที่ผม ใช้การตอนและปลูกลงดินนะครับ กิ่งเขาก็แตกออกมาเยอะ แล้วผมก็ทำการเบรกยอดเขาไว้เกือบทุกกิ่งนะครับ เพื่อ เผื่อเขาจะมี ช่อดอกออกมานะครับ เพราะว่าตาเขาค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะครับ ตาเขาผมสะสมอาหารมาตลอดนะครับ ช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้น ตอป่านะครับ ที่ผมเริ่มทำการเลี้ยงนะครับ ขึ้นมาเพื่อจะไว้ตอนเป็นกิ่งพันธุ์นะครับ ผมก็เริ่มพอเขาแตกมาจากตอป่าที่ผมชำลงดินนะครับ ผมก็จะปล่อยไว้ครับ ส่วนต้นตอของเขาอันนี้ผมก็ตัดเสียบยอดไว้ด้วยใช้มัดแคทครับ ต้นเขาก็เดินขึ้น ลวดแล้วนะครับ ผมทำการขึ้นขึ้น ขึ้นค้างนะครับ เพื่อเลี้ยงเป็นตัวลักษณะแอลคว่ำเหมือนเดิมนะครับ แอลคว่ำผมก็จะเลี้ยงมาทางเดียวนะครับ เลี้ยงมาทางเดียวแล้วก็เลี้ยงกิ่ง ก้างปลานะครับ เป็นกิ่งเคนนะครับเลื้อยให้เขาได้ขึ้นค้างเลื้อยมาตามลวดนะครับ ก็จะเลี้ยงเป็นตัวแอลคว่ำไปเรื่อยๆนะครับ ตลอดเส้นลวดที่ผมมีนะครับ เพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับ ส่วนบน ค้างนี้นะครับ มันเป็นชุดเดียวกับต้นที่ผมให้ดูคือต้นนี้นะครับ ตอนนี้กิ่งเขาก็เข้าสีเยอะเลยนะครับ ผมก็ทำการเบรกยอด ไว้เกือบทุกกิ่งนะครับ ร่วมประมาณ ยี่สิบ กิ่งได้ครับ บนต้น ค้างนี้นะครับ ผมเบรกยอดไว้เกือบทุกกิ่งนะครับ เผื่อเขาจะมีผลผลิตออกมานะครับ แต่เราก็ไม่ได้หวังว่าเขาจะมีช่อดอกหรืออะไรออกมาด้วยเพราะเป็นการเบรกยอดตามปกติในช่วงหน้าฝนนะครับ กิ่งที่ไม่สมบูรณ์ผมก็ทำการเบรกยอดไว้เกือบหมดนะครับ นี่คือต้นที่อยู่บน ค้างนะครับ ส่วนตาเขาก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับ องุ่นที่ผมสะสมอาหารมานะครับ ตาเขาปูดออกมาก็ เหมือนลักษณะที่ว่ามันพร้อมที่จะ ให้ผลผลิตเราได้นะครับผมก็เลยทำการ ตัด เบรกยอดเขาไว้นะครับ เผื่อเขาจะมีผลผลิตให้เรานะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้หวังผลอะไรมากนะครับเพียงแต่ทำการเบรกยอดเขาไว้นะครับสำหรับต้นบนค้างนี้เกือบทุกกิ่งครับ ผมเลี้ยงมันได้ประมาณ เข้า หกเจ็ด เดือนเหมือนกันนะครับสำหรับต้นนี้ ต้นเขาก็เข้าสีเกือบ กิ่งทุกกิ่งเข้าสีหมดนะครับผมก็เบรกยอดเขาไว้นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ที่ผม เสียบยอดอ่อนเขาไว้นะครับ กิ่งเขาก็ แก่แล้วนะครับ กิ่งอาร์มเขาก็เป็นสีน้ำตาลเกือบตลอดแนวที่ผมได้ทำการเลี้ยงไว้นะครับ กิ่งเขาก็กิ่งเคนที่ก็แตกออกมานะครับเขาก็เข้าสีเป็นสีน้ำตาลเกือบทุกกิ่งเลยครับ พร้อมที่จะ ถ้าผมก็สะสมเริ่มสะสมอาหารมาเรื่อยๆนะครับภายในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาตาเขาก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับพร้อมจะแตกออกมานะครับ ทุกกิ่งเลยครับ เข้าสีน้ำตาลแล้วนะครับ ผมเลี้ยงมาก็ต้นนี้ก็ตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ กิ่งเขาก็เข้าสีน้ำตาลพร้อมถ้าเราตัดก็อาจจะมีผลผลิตได้นะครับเพื่อนๆดูตาเขานะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับตาองุ่น ถ้าเราตัดก็ พร้อมจะมีผลผลิตออกมาได้นะครับ ส่วนตอนนี้ผมก็ยังไม่ตัดนะครับ กิ่งที่เขายืดยาวขึ้นมาผมก็ ทำการตอนกิ่งเขาไว้ครับปลายๆเพื่อจะไว้ทำเป็นต้นพันธุ์ต่อไปนะครับเพราะกิ่งอ่อนเขาค่อนข้างจะ แตกรากง่ายนะครับ บางกิ่งที่ผมตัดหรือว่าผมตอนไว้นะครับ ที่เขาแตกออกมาเขาก็จะมีช่อเหมือนช่อลักษณะช่อดอกเล็กๆออกมาแต่ผมก็ไม่ได้เก็บไว้นะครับก็เด็ดเขาทิ้งไปก่อนนะครับเกือบทุกกิ่งนะครับ อันนี้คือต้นที่ผมเสียบยอดไว้นะครับเขาค่อนข้างโตเร็วส่วนอันนี้เป็นต้นตอป่านะครับเพื่อนๆที่ผมเริ่มเพาะเลี้ยงไว้นะครับ เพื่อจะไว้ขยายพันธุ์ในการเสียบยอดหรือติดตานะครับ ผมก็เลี้ยงกิ่งไว้เรื่อยๆนะครับ รอให้เขายาวกว่านี้แล้วผมก็จะทำการตอนกิ่งเขาไว้ใช้งานนะครับ เป็นยอด เป็นต้นตอป่านะครับ ที่แตกขึ้นมา ทีแรกผมว่าจะตัดแล้วก็ เสียบยอดสายพันธุ์ที่ผมมีอยู่คือสายพันธุ์แลมโบ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจนะครับ เพราะตอนนี้ ตอป่าค่อนข้างจะ หายากนะครับ เวลาเราสั่งซื้อก็จะใช้เวลาระยะเวลานานนะครับ กว่าจะส่งให้เราได้ ผมก็ทำการเลี้ยง ต้นเองเลยครับ ตอนนี้ผมเลี้ยงไว้ประมาณ สองถึงสาม ต้นนะครับ สำหรับต้นตอป่า เพื่อเพื่อเราจะได้ไว้ชับ ตอนแล้วก็ ไว้ทำสายพันธุ์ เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ มีทั้งตอนแล้วก็ อาจจะ มี ต้นพันธุ์ไว้สำหรับให้เพื่อนๆได้ลองไปปลูกกันได้นะครับ ในโอกาสหน้า นี่ผมก็พามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่ก็เป็นต้นพันธุ์นะครับที่ผมลงดินไว้นะครับ ก็เริ่มแตกตอนนี้ก็ขึ้นค้างแล้วนะครับ ผมก็ทำการขึ้นค้างไว้แล้วนะครับ นี่พามา ชมบรรยากาศต้นพันธุ์องุ่นใหม่ที่ผมลงไว้นะครับ ค่อนข้างจะหลายต้นเลยครับ ผมกำลัง เดินต้นไว้นะครับ ถ้าตอนนี้ก็คือ เรายังผมยังปลูกในลักษณะ เหมือนต้นดาวกระจายไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้า โอกาสหน้าผมอาจจะต้องรีเซ็ตต้นที่มันระเกะระกะหรือกิ่งที่ไม่สวยงามออก แล้วก็ปลูกต้นพันธุ์ใหม่โดยการจัดกิ่งให้เรียบร้อยเพื่อสะดวกต่อการดูแลและก็การจัดการนะครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมา อัปเดตและดูองุ่นที่ผมปลูกไว้นะครับ แล้วก็การ บำรุงการดูแลในช่วงหน้าฝนนี้ค่อนข้างยากนะครับ กิ่งองุ่นเขาก็ จะเป็นโรคง่ายนะครับ แต่เราก็ต้องทำใจนะครับ เราไม่ตัดพุนกิ่ง แต่เราใช้การเบรกยอดเอานะครับ เผื่อเขาจะให้ผลผลิตนะครับ เพื่อนดูครับองุ่นเขาตาเขาพร้อมที่จะ ให้ผลผลิตเราได้นะครับ เราก็แค่เบรกยอดเขาไว้นะครับ เผื่อเขาจะ ออกช่อออกดอกมาให้เราเห็นนะครับ วันนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์ประสบการณ์ดีๆในการปลูกองุ่นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ